ครับ ตอนนี้ก็ จะพามาชม ศาลาวัดศิริมงคลบ้านโชคชัยนะครับ ว่ามัน คือ ก็เป็นหมู่บ้านของกระผมเองครับ พาไปชมข้างใน หญ้าก็ขึ้นเต็มแล้ว มือไม่นิ่งไม่มี เครื่องกันสั่นนะ ไม้กันสั่น ก็ ร่มรื่นดี มาจาก ทุ่งนาแล้วไปดูนาข้าวมาเมื่อกี้ ก็เลย แวะมาเล่นวัดบ้าง ก็ ไม่ได้มานานแล้วมันก็มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ เขาก็ทำซุ้มประตู ใหม่ <laughs> ผมไม่รู้เรื่องเลยทำตอนไหนไม่รู้ ทำอย่างดีเลยซุ้มประตู ก็สวยงามดีครับ ก็พาไปดู ศาลาวัดบ้านผมครับ ตรงนี้ก็เป็น หลังนี้ก็เป็น กุฏิวัดครับ นี่ก็เป็นกุฏิ เป็น หอระฆังตัวนี้ก็เป็นกุฏิ หลวงพ่อ ยังไม่มีการรื้อน่าจะรื้อออกให้มันกว้างขวางนะ เฮ้เอ็งกัดข้าเลย ทำให้ข้าแพ้หมาเอ้ยยาฉีดหมา เอียงไหมมือไม่นิ่งเลย ขออภัยด้วย มือสมัครเล่นไม่ใช่มือ <laughs> มาดีมาดี <laughs> เนี่ยศาลาวัดบ้าน โชคชัยของผม จะพาไปชมข้างใน <laughs> มาดีมาดี อ้าว ตัวนั้น นอน แม่งๆเลย สาย พามาชม ก็ประมาณนี้ศาลาวัดบ้านผมเดี๋ยวพาเข้าไปชมข้างใน ประมาณนี้ ศาลาวัด ก็มีความกว้างอยู่ 7 4 8ประมาณ30ครับ ประมาณ30เมตรคูณ ก็ยาว1 2 3 4 5 6ก็ประมาณ30คูณ30ประมาณนี้ ก็ประมาณ900ตารางเมตรครับ900ตารางเมตร พื้นที่ทั้งหมด ก็ประมาณ900ตารางเมตร ก็ชาวบ้านจะมาช่วยกันตอน เทคานเทเสา ขุดตอหม้อ ก็ออกมาช่วยกันขุดแล้วเทพื้นก็ออกมาช่วยกันเท ครับ บ้าน140 150หลังคา ก็ ลูกหลานไปทำงานก็ได้ทำผ้าป่ามา ก็สร้างเสร็จประมาณสร้างหมดไปประมาณ 4-5 ล้านแล้ว ครับ ก็ภายในก็เสร็จแล้วเหลือ ภายนอกก็เหลือแค่ ปู เทคอนกรีตรอบศาลาข้างหลัง ครับรอบด้านข้างครับ อันดับแรกก็ขอ กราบพระก่อน โอเคไปเดี๋ยวพาชมข้างใน รอบๆศาลา วัดบ้านผม วัดศิริมงคลบ้านโชคชัยครับ นี่สเตน วัด เครื่องเสียง ชุดเฟอร์นิเจอร์ ของใครเนาะ ศาลาวัดบ้านผมก็ประมาณนี้ลืมดู <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ ก็ มือไม่นิ่ง ไม่มีไม้กันสั่น <laughs> ก็อยากมาถ่ายทำให้พี่น้อง ได้ชม ศาลาวัดบ้านผมที่มี หมู่บ้าน150 140 150หลังคา ก็ประชากรก็ประมาณ 600-700 คน ก็ได้ บูรณะ วัดวาบูรณะศาลาการประเรียนแห่งนี้ขึ้นมาใหม่จาก เดิมเป็น ศาลาไม้กลายเป็นศาลาปูน ก็กว้างใหญ่ดี ที่ทำใหญ่อย่างนี้เพราะ ในตำบลผมเขาจะมีการจัด บุญร่วมมิตรทุกปีครับ ก็จะ3 ปี วัดหนึ่งจะ3 ปีครั้งครับมันจะหมุนเวียนกันไป เพราะว่ามีอยู่15หมู่บ้านในตำบลผมเขาก็จะจัด กิจกรรมบุญร่วมมิตรทุกปีครับแต่ว่าปีนี้ไม่ได้จัดเพราะว่ามีโควิดระบาด เลยไม่ได้จัดช่วงปกติช่วงเข้าพรรษาเขาจะจัดกัน จัด บุญร่วมมิตร ในตำบลครับ ก็จัดมาทุกปีครับ ตั้งแต่ผมยังเด็กๆอยู่ผมก็เคยได้ไปวัดนั้นวัดนี้ ไม่ได้ไปอะไรหรอกไปกินข้าว <laughs> ไป ทำบุญด้วยไปกินข้าววัดด้วยแล้วไป อะไรเจอเพื่อนบ้านนั้นบ้านนี้ครับ สมัยเด็กๆสมัยวัยรุ่น ก็พาชมเพียงเท่านี้ก่อน ก็ ลูกหลานก็ไปทำงานต่างจังหวัดก็ทำผ้าป่ามา ร่วมสร้างก็หมดไปแล้ว 4-5 ล้าน ก็ได้แล้ว 90% เหลืออยู่ เทพื้นรอบนอก รอบศาลา ก็จะเสร็จครับ แล้วก็ปีนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีก็เลย ไม่ได้ทำ ผ้าป่ามั้งหรือยังไงเดี๋ยว ก็ จะถามคณะกรรมการเขาอีกที ว่าจะ มี ผ้าป่าไหม แต่ก็ไม่อยากให้จัดหรอกอยากให้ทำเหมือน แถวลุงพลเขาทำเนาะลุงพลเขาทำ ก็เอาบัญชีวัดให้ ผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมสร้างร่วมบูรณะวัดวาราม ได้ โอนเข้าบัญชีเลยตามกำลังศรัทธา ก็ไม่ อยากให้ทำผ้าป่าหรอกมันเหมือนเป็นการไปเรี่ยราย เขาครับ ก็ อยากให้ทำเหมือนลุงพลนะ เอาบัญชีวัดแต่ละ วัด บอกไปใน ออนไลน์เลยว่า นี่บัญชีนี้ต้องการไอ้วัดนี้ต้องการ เทพื้นรอบศาลาหรือทำห้องน้ำหรือ ทำศาลา การประเรียนก็ ให้ แนะนำ เลขบัญชีให้ ญาติโยมที่ อยากจะ บูรณะซ่อมแซมวัดวาอารามจะได้ บุญโดยตรงก็บางที วัดไหนที่ทำผ้าป่าเอาซองไปแจกมันก็ เหมือนเป็นการไป เรี่ยรายเขาครับ บางทีเขาก็ไม่อยาก ใส่ไม่อยากทำก็มีแต่ถ้า บอกหมายเลขบัญชีของวัดแต่ละวัด เขาก็อาจจะ ร่วมทำ ก็ได้ ก็ตามกำลังศรัทธาเขา5 บาท 10 บาท หรือ100หรือ500หรือ1,000ก็ตามจิตศรัทธาที่เขาอยาก ร่วมอยากสร้างอยากบูรณะ วัดต่างๆในประเทศไทยนะครับ ก็ตัวนี้ ก็ได้ วัดของผมก็ได้สร้างมา ก็เกือบเสร็จแล้วเหลือ ได้ประมาณ 90% ตอนนี้ศาลาวัดผมก็ข้างในก็เสร็จหมดแล้ว ข้างในก็เสร็จหมดแล้วเหลือ ข้างนอกก็เหลือแค่เทพื้นรอบศาลาครับ ก็เดี๋ยว ก็ปีนี้ถ้า เศรษฐกิจไม่ดีก็คงจะไม่ได้ทำมั้ง ปีหน้าอาจจะถ้าโควิดหมด ก็ถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นก็อาจจะได้ทำอยู่มั้งครับ ก็เทพื้นรอบศาลาข้างละ 5 เมตร ก็คงจะเสร็จสิ้นอยู่ ก็จะดีอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ทำไหม ผ้าป่าแบบให้โอนเงินเข้าบัญชีวัดไปเลย จะดีกว่าผมว่า ถ้าทำเป็นผ้าป่าแล้วเอาซองไปแจกมันเป็นการเหมือนไปเรี่ยรายเขาครับ เหมือนเป็นการบังคับเขา ถ้าเป็นบัญชีก็แล้วแต่จิตศรัทธาเขาจะร่วมบริจาคเท่าไหร่ก็ตามกำลังศรัทธาของเขา 5 บาท 10 บาท 100 บาทหรือ 500 หรือ 1,000 ก็แล้วแต่จิตศรัทธาของพี่น้องที่อยากร่วมสร้างร่วมบูรณะวัดวารามเนาะ ผมก็มีความเห็นดีเห็นด้วยแบบนี้ครับ ถ้าทำซองผ้าป่าผมก็ไม่เห็นด้วยครับ เพราะมันเหมือนเป็นการบังคับเขา แล้วก็สิ้นเปลืองค่าพิมพ์ซองด้วย พิมพ์ซองไปแจก คนที่ไปแจกก็ไม่อยากไปแจกเนาะมันถ้าเป็นหมายเลขบัญชีของวัดให้ญาติโยมที่มีกำลังศรัทธาอยากร่วมบูรณะศาลาวัดต่างๆก็จะได้โอนเข้าบัญชีวัดไปเลย จะได้ตัวนี้เขาจะได้บุญมากกว่าครับ หรือไม่ก็ซื้อเป็นวัสดุเข้าวัดไปเลย วัสดุที่ทางวัดต้องการที่จะสร้างที่จะต้องการที่จะเอามาทำศาลาหรือห้องน้ำหรือกุฏิต่างๆพวกนี้ครับ ผมว่าแบบที่ผมคิดก็น่าจะดีและมีประโยชน์และจะได้กุศลผลบุญมากกว่าทำซองแจกซองแจกซองก็ไม่รู้ว่าซองที่เขาร่วมทำบุญมาจะถึงวัดไหมก็ไม่รู้ครับ โอเค วันนี้ก็พามาชมศาลาวัดบ้านผมเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมา ถ่ายทำให้ดูใหม่ ก็ มาดูที่ ตอนนี้ก็มีวัดที่วัดบ้านผมก็มีเมรุ เผาศพแล้วก็ดู ดีขึ้นไม่เป็นอนาถาเนาะ ศพที่ได้เผาในเมรุมันก็ไม่ดู อนาถาไม่น่ากลัวเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนมันน่ากลัวนะเผา ฟืนแล้วมันดูอนาถาแล้วก็ มัน น่ากลัวแต่ว่าตอนนี้เผาเมรุแล้วมันก็ไม่น่ากลัวครับ ก็หลาย ร้อยหลายสิบศพแล้วที่ผม มาช่วยยกขึ้นไป เข้าเตาเผาแล้วเข็นช่วยสัปเหร่อผมก็ไม่ใช่ สัปเหร่อหรอกแต่ผมก็ช่วย ในฐานะเพื่อนมนุษย์ก็คนที่อยู่ก็เอา ศพเพื่อนมนุษย์ที่ เสียชีวิตไปทำการฌาปนกิจหรือเผา ก็ คนตายไปแล้วยังไงก็เอาศพตัวเองไปเผาไม่ได้ คนที่อยู่ก็ต้องเอาไปทำก็เอาไปเผาครับ ให้เพื่อน ครับ เหมือน พระองค์เหมือนพระพุทธรูปยิ้มให้ ก็ โอเคขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณและสวัสดีที่เข้ามาชม สวัสดีครับ